เฮ้ยพูดธรรมดาก็ได้ เออ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่เกมเศรษฐีเลยนะครับ ลูกต่อว่าไม่มาอีกแล้วนะครับ มาทุกเดือนเลย ลูกต่อมาชื่อว่า เมทริก นะครับ เยอะครับ ผมก็เพชรก็มีพอดีเลยนะครับ ก็เก็บสะสมมาเปิดลูกบาศก์เพชรก็พอจะได้มั่งนะครับ ร้อยสองร้อยอย่างเงี้ย อืม ก็อัพเต็มแล้ว ใช้เงินประมาณสี่แสนเลยในการอัพหมดไปเลย เหลือสามแสนกว่าแล้ว ช่วยไม่ได้เดี๋ยวคนมันจนนี่ เพชรก็ไม่มีเล่นก็ไม่เก่งเท่าไหร่หรอก ตัวตัวเก่าจะเก็บไว้นะ ไม่ใช่ไม่ขายนะ เราก็เพิ่มเกมโบนัส สามสิบห้า การ์ดดวง สามสิบห้า การควบคุมลูกเต๋า สามสิบห้า ก็โอเคอยู่นะครับ โบนัสทอง สามสิบ โบนัสคะแนนอันดับ สามสิบ ก็คือโบนัสที่เราทำประจำที่เล่นเราจะได้คะแนนอะไรอย่างเงี้ย อืม โบนัสเลขขี้คู่นะครับ เออ ขี้ เออ ถูกแล้วแหละ สองนะครับ ก็ดีกว่าของเก่านะ ของเมื่อเก่าก่อนก็หนึ่งนะครับ อันนี้ก็สองแล้ว โอเค มาดูกัน อืม แต่มันดูเลขยากเกินไปนะผมว่า ก็เลขมันจะเป็นสามเหลี่ยมตรงนั้นนะ จะเป็นเข้มๆ ก็มันดูยากนิดหน่อยนะ สำหรับคนที่สายตาไม่ดีก็อาจจะดูยากไป แต่ผมก็ตอนแรกก็ตะลึงเลยครับว่ามันดู ดูยังไงวะ เลขเลขอะไรมันดูยังไง เอออย่างนะครับ เมื่ออัพเต็มแล้วจะได้ซองไปการ์ด ห้าบวกห้านะครับ คือห้าใบนะครับ อัพเต็มนะครับ อย่าลืมนะครับ อัพให้สูงสุดเลย อืม อัพ ไม่รู้มันจะบวกเก้าบวกสิบฟรีหรือเปล่า น่าจะไม่นะครับ ขี้งกอีกแล้ว จี เอ็ม ขี้งกอีกแล้ว เฮ้ย ไม่เกี่ยวนะนี่ครับ สุดท้ายนะครับ ครับ ก็งกไปหน่อยนะครับ น่าจะให้สักสิบหรือว่าสามสิบก็ยังดีนะครับ เพราะว่าใช้ไปเปิดสองร้อยกว่า เฮ้ย สามร้อย อืม ถูกแล้วสามร้อย ไม่ใช่มั้ง เออ ช่างมันเถอะ อืม นี่ก็ อ้อ อย่างนะ มา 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 โอ้ย เอาเอเลี่ยนมาเลยเลย อันนี้ก็ไม่ต้องสนใจครับเรื่องการเติมนะ เอ้ย ยังสามารถรับเอเลี่ยนชุดว่ายน้ำ ให้ด้วยนะ ดูเองแล้วกันนะ รอบแรก ห้าพันทอง รอบสอง พรีเมียมการ์ดแพ็คบวกสอง รอบสาม สองหมื่นทองก็ อีกแล้ว เวลาโบนัสอีกแล้ว อืม ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ อืม ผิดพลาดตลอดแหละ เซฟไทยก็ผิดพลาด เซฟไทยก็ผิดพลาดตลอด เฮ้ย ได้อย่างดีนะครับ ที่อีเวนต์มาตามเวลากำหนด ก็มีอะไรมากเหมือนกันครับ ก็เล่นครั้งนี้ก็ขอไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ อืม ผมก็ไม่ไม่ได้เล่นตามเวลากำหนดซะด้วยสิ ผมก็มีเวลาเล่น เอ้ยนี่ภาพอะไรเนี่ย โอ้โหคุณป้า หนุ่มโตโต เอ้ย มีเสียงรบกวนนิดหน่อยนะครับ ได้ยินหรือเปล่าไม่รู้นะ นี่เปลี่ยน ไม่รู้จะของดีหรือเปล่านะ ตอนนี้ก็ ไปเล่นลองเล่นดูนะ อืม ด่านไหนดีก็ด่านด่านนี้ตลอดแหละ ไม่เคยเปลี่ยน ชอบด่านนี้อะ เสียงเบาหรือดัง หรือว่าเสียงมันยาอ่อนติงตอง นี่ก็ต้องขออภัยด้วยนะ เสียงเกมดังไปหรือเปล่านะครับ โอเค เริ่ม ฮาดิ รีบกดดิ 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 อ้าว หอกเฉยเลย เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยว ดูเดี๋ยวดูของเขาแป๊บนึงนะ ขอสลับของเขาดู
ยินดีต้อนรับค่ะ
มันก็ ก็มันไงอะบอกไม่ถูก มันแปลกแปลกจากเดิมไม่หน่อยนะ เฮ้ย มันไงอะบอกไม่ถูกเลย มันแปลกแปลกจัง ช่างมันเถอะ
ค่ะ
โอเค เริ่ม
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนแรก
เฮ้ย กดอันนู้นนะเมื่อกี้นะ อันที่สองนะ กดเร็วมากเลยอีกคนเนี่ย
แล้ว
กดถอย
ดับเบิลสิบสอง
เอาแล้วไอเดินสองเท่ามันไม่ไม่ออกอ่ะ
หก
มันดูมันดูยากไหมครับ บอกแล้วมันดูยากมาก โอเค ได้ของดีละ ดูลาทอยนะครับ มันดูยากเหมือนกันนะครับนี่มาดูครับ มันดูยากไหมนะครับสำหรับบางคนนะ แต่ผมก็งงเหมือนกันนะ
ห้า
เอฟเฟกต์แบบว่าสวยมากเลยครับ
ตาฉันแล้วเลือกพื้นที่ที่ต้องการ
มาเล่นเกาะกันเลย ไม่รู้ไม่สนเล่นเกาะอย่างเดียว แบบชนะแบบรัวๆ
เจ็ด
เฮ้ย
ตาฉันแล้ว
โอเคเพิ่มมาหนึ่งนะ โอ้โหก็โอเคอยู่นะนี่ไม่รู้เพราะดวงหรือว่าฟลุก โถลงซะแล้ว อดอดเลยอดเลยตอนลองเล่นมันเล่นแถวด้วยเล่น
เก้า
เอ้ยถอยม่วงออกเลย แจมมาว่า
ห้า ตาฉันแล้ว สิบเอ็ด
โอเค ได้เปลี่ยนเมือง โอ้โหเก็บมินิเกมอีกแล้ว อ๋อคูณแปด
ใจแปดเท่า
โอเคเดี๋ยวลองใหม่ก็ ดูแบบ ดูสิ มีแต่ที่กำลังเอสหมดแล้ว ผมก็ใช้ร่ม sniper ก็เปิดได้มา
ตาฉันแล้ว
รู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยออกเลยนะร่มสไนปง sniper อะไรเนี่ย ไม่ออกเลยล่ะ จริงๆแหละไม่เคยออกเลย มันเป็นในอย่างมันไม่ออกเลย หรือว่ามันจะจะติดติดขัดขัดกับเออไอเนี่ย โอกาสสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์สลายการป้องกันนี่มันติดกันหรือเปล่า เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะช่างมัน เฮ้ย มันถูกมันถูกเฉยเลย ต้องจ่ายเงินอีกแล้ว พอเถอะยา ซื้อแม่ง หมดตัวจนละ จนจนจน โอ้โหดวงดีไปไหนเนี่ย เอ็ดบวกกัน <coughs> ไม่เกี่ยวที่การ์ดละกันนะ เดี๋ยวได้โชคกันแต่ละคน เอาเฮ้ยมันซื้อกลับ <coughs> คอไม่เป็นไรวะ
เจ๋งอ่ะ พื้นที่สำรวจแล้ว
รู้สึกเหมือนมีอะไรติดคอเลย
สร้างโบราณสถาน ห้า
โอ้โหห้าขอเจ็ดแม่งได้ห้าว่ะ
ดับเบิลสอง
แต่เต็มเลยครับ
สร้างโบราณสถานเก้า ตาฉันแล้ว เก้า
โอ้โหเต็มลำเต็มเต็มเลยเออ เต็มเต็มเลยเงินจะหมดแล้ว ทางทองก็เห็นมีคนมีกันเยอะเลยนะ ไม่ได้ผมมีแบบ ของดีอยู่ถ้าครั้งแบบของดีไม่เป็นไรโอ้ยเปิดเมืองอย่างนี้สิ ที่ดูกันต้องค้าสลับ อะไรครับป้องกันจะใช้ได้ไหม
ที่ที่ต้องการสำรวจเลย
ได้โปรดได้โปรดเถอะได้โปรด ออกมา เยี่ยมดีมาก ม
สวัสดีค่ะ
แจ่มเลยเบยเบยแจ่มเลยเบยเบย แจ่มเลยเบยเบย ไม่แจ่มไปเลย ออกด้วยแฮะมันจะออกดีกว่าไอ้ร่ม sniper ไม่ใช่สิไอ้ร่ม sniper มันจะ ช่วยในตอนที่ไปตรงข้ามลง landmark ของเรานะ แต่ก็หลายครั้งนะลงไม่รู้กี่ครั้งแล้วยังไม่ออก อืมช่างมันเถอะ นี่ก็ขอจบการ พาชมลูกเต๋าแค่นี้ก่อนนะครับนี่ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามหรือ subscribe ด้วยเอ้ย subscribe ด้วยนะครับ นี่ก็ บ๊ายบายครับไว้เจอกันกิจกรรมต่อไปนะ วันที่เท่าไหร่นะ อืมต่อไปวันที่อะไรอ่ะ โอเคสามกรกฎาคมนะครับ ลาละครับ อีอี